สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft กับโลกแห่งเวทมนต์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่โรงเรียนฮอกวอตส์กำลังตามหาห้องเรียนนะ เป็นนักเรียนใหม่ก็งี้แหละครับ หาห้องเรียนไม่เจอ เราไปตามหาห้องเรียนกันเลยครับ ไป ตอนนี้เราก็ตามลูกศรไปเลยนะครับผม มันน่าจะพาเราไปที่ห้องเรียนนะครับผม เอ่อ ลูกศรมันชี้ไปตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ เอ่อ เอ่อ อะไรอะเหมือนมันบอกให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะครับผม ก็เราต้องหาวิธีขึ้นไปข้างบนให้ได้ครับ เอ่อ อ๋อ มี มีบันไดด้วย น่าจะตรงนี้แหละครับผม ปึ๊บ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  โอ้โห หลายตามากเลย อืม ห้องนี้หรือเปล่า ใช่ห้องนี้ไหมเอ่ย อ่า เรามาถูกห้องด้วยนะครับผม นี่นะครับผม
Hmm.
โห ชื่ออาจารย์ Professor ด้วย
Huh.
เป็นอาจารย์ที่ตัวเล็กมากเลยนะครับเนี่ย เหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะ
Hmm.
จะให้ จะสอนเวทมนต์ให้เรานะครับผม อื
Hmm.
ม เขาพูดอยู่คำเดียว ฮึม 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 <laughs> เป็นอะไรที่ตลกนะฮะ
Hmm.
เออ เขา อ๋อ เวทมนต์ที่เขาจะสอนให้กดคลิกขวานะฮะ
Hmm.
อืม
Hmm.
อืม โอเคเลยครับ อาจารย์ ผมพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วครับผม
Hmm.
ไป เอ่อ หลังจากที่คุยกับอาจารย์คนเสร็จนะครับผม เขาก็ให้เรามาฝึกใช้เวทมนต์นะฮะ นี่ฮะ เอ่อ เหมือนเขาจะให้เรา
Hmm. Hmm.
เหมือนเขาจะให้เราหาอะไรสักอย่างนะครับผม
Hmm.
โอ้ มีแผนที่ด้วย อ่ะ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เออ นี่คือของที่เรา ที่เขาจะให้เราตามหานะฮะ ไป เราไปตามหาของที่อาจารย์ให้ตามดีกว่านะครับ โอ้โห มืดด้วย โอ้โห โคตรมืดเลย โอ้โห เริ่มมืดเลย เออ อ๋อ เหมือนเขาจะให้เราใช้เวทมนต์ได้นะครับ โอ้โห เป็นเวทมนต์ที่ใช้ในห้องมืดๆได้เลยนะเนี่ย เหมือนแผนที่บอกให้เดินมาตรงนี้ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับผม เออ เราจะเอาตัว เราจะเอาตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้เดินไปตรงนี้ แล้วก็เดินตรงไปตรงซ้าย ซ้ายแล้วขวา ลง เหมือนตามช่องไปเลยฮะ รู้สึกว่าตามช่องไปก็จะไปโผล่ตรงนู้นเองฮะ จื้อจื้อโอ้โหมืดน่ากลัวมากเลยนะครับผม อืมจะมีสัตว์ร้ายหรือสัตว์ประหลาดอะไรหรือเปล่าเนี่ยจะมีตัวอะไรไหมเนี่ย เออ โอ้น่า น่ากลัวอยู่นะครับผมมันมันมันไม่มีเสียงอะไรเลยครับมันมีแต่เสียงเท้ากับเสียงมืดๆถ้าเล่นตอนกลางคืนนี้ อาจจะน่ากลัวได้นะครับ เออ โอ้มีกล่องโอ้เปิดกล่องได้ด้วย อืม เก็บเก็บหมดครับตอนนี้เก็บหมดเลย เก็บหมดเลยตอนนี้ โอ้ ตอนนี้เราโผล่ตรงไหนละ อืมโอ้เรากลับมาที่เดิมนะฮะ แล้วก็เดินไปตรงซ้ายตรงไปเรื่อยๆเลยฮะ เลี้ยวขวาแล้วก็ตามทางไปเลยฮะ รู้สึกว่ามันจะไม่มีทางเลี้ยวทางซับซ้อนอะไรนะครับ เหมือนเป็นการฝึกใช้เวทมนต์เฉยๆนะครับ ให้เรารู้ อ่าได้แล้วหนึ่งดวงเหมือนเป็นเก็บดาวนะฮะ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเก็บไป รอบนึงแล้วไม่ไม่ได้สังเกตเลยว่าเป็นดาว เอ่อต่อไปก็ เอ่อ เลี้ยวขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาโอเค เฮ้ยมันจะมีแผนที่อยู่ข้างในอีกไหมเนี่ยถ้าเราไปเรื่อยๆนี่เราหลงได้เลยนะ อ่า สามดวงแล้วนะครับผม เหลืออีกสองดวง เออ ไปตรงนี้หรือเปล่า รู้สึกว่าผมจะหลงทางแล้วนะครับ อ้าว มีแผนที่ตรงนี้อ๋อเราหลงทางจริงด้วยครับ โอ้โห มืดๆอย่างนี้ก็หลง เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ย มีเงินด้วยครับเก็บหมดครับ น่าจะไปตรงนี้อ๋อเรามาถูกแล้วฮะ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะครับผมขึ้นไปแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ อืมเลี้ยวซ้ายโอ้โห อุ้ย ตกใจเสื้อฮะ ห้อยไว้ดีๆก็ตกใจครับ เดี๋ยวเหลืออีกอันนึงนะครับผมอีกอันนึงน่าจะอยู่แถวนี้นะ หรือเปล่าเราดูแผนที่อีกรอบหนึ่งกันครับ แผนที่บอกให้ โหตรงไปเรื่อยๆเลยฮะตรงไปให้สุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นโอเค ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย เหมือนเหมือนผมระแวงเหมือนจะมีตัวอะไรไม่รู้ฮะ หรือเราคิดไปเองนะเราน่าจะคิดไปเองนะ เฮ้ยเจอเงินเก็บเงินก่อนฮะ ใครไม่รู้เอาเงินมาวางไว้แถวนี้ โอ้ โรงเรียนเวทมนต์นี้อะไรก็เป็นไปได้นะครับผม นี่ผมก็ยังระแวงอยู่เลยครับว่ามันจะมีตัวอะไรหรือเปล่า เอ่อตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับก็เดิน เดินกลับฮะ โอเค เดินกลับ เดินกลับ รู้สึกว่าเราจะเก็บครบแล้วนะครับ มันต้องกลับนะ อ๋อ มาถูกทางแล้ว ชืบ ชืบ อ่า โอ้ ผมเก็บครบแล้วนะครับ
Hmm. Hmm. Hmm.
อ่า เหมือนว่าการเรียนจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม โอเค เราได้คาถามาหนึ่งคาถาเวทมนต์แล้วนะ อืม คราวนี้เขาให้ไปห้องอะไรเอ่ย เออ ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราไปห้องศาสตร์มืดนะครับผม เราต้องตามหาห้องศาสตร์มืด โอเค ตามกันเลย ไปตรงไหนนะ เออ ตรงนี้หรือเปล่า เออ เออ มันไม่ใช่แล้ว หลงทางแล้ว โห โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนที่ใหญ่นะฮะ ห้องนี้ก็เลย ไม่รู้ว่าไปตรงไหนบ้าง ทำไมผมวิ่งไม่ได้เนี่ย ยูฮูฮู เอ่อ น่าจะอยู่ในตึกนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เขาบอกให้เราขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกเหรอ น่าจะเป็น น่าจะตรงกับห้องนี้ฮะ เพราะว่าลูกศรมันวนอยู่ห้องนี้ แต่ว่าน่าจะให้ขึ้นไปอีก ใช่ไหม เออ รู้สึกว่า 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 น่าจะใช่นะครับ โอเคครับ เรามาถูกทางแล้ว
Hmm.
เออ
Hmm.
เรา เราจะมา เออ เหมือนเขาจะให้เรียนวิชามืดนะฮะ
Hmm.
ที่เหมือนจะเอาไว้ป้องกันตัวหรือเปล่า อืม
Hmm.
อืม น่ะ นี่ไง วันนี้เราจะมาเรียน เอ่อ เวทมนต์
Hmm.
อะไรนะ เมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน อืม เอาไว้ป้องกันตัวนะ เดี๋ยวมีเป้าด้วย มีเป้า เขาให้ทำอะไรอ่ะ ยิงธนูเหรอ <laughs> คงไม่ใช่นะฮะ ต้องเกี่ยวอะไรกับเวทมนต์แน่เลย อืม
Hmm.
มีเป้าเยอะอยู่นะ นี่ไง
Hmm.
จบด้วยคำว่า ขอให้โชคดี โอเคครับ
Hmm. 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 Hmm.
อ่า มาเริ่มภารกิจกันเลย นี่ไง เวทมนต์ใหม่ ทำอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงเป้า เออ เป้าอยู่ข้างบนใช่ไหม แม่นนะ เราปาแม่นนะ เราปาแม่นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บันไดเกือบทับอ่ะ น่าจะไปตรงนี้นะครับ ต่อไป ต่อไป มาเลย ต่อไปมาเลย เออ มีกล่องด้วย โอ้ มีน้ำยาด้วย ต่อไป เฮ้ย เย้เค อยากกับสนามยิงปืนวะเนี่ย โอ้โห ไม่โดน โอ้โห ไม่โดน โอ้โห ไม่โดน โอ้โห โดนละหนึ่ง มั่วอีกแล้ว ทำไงวะให้มันโดน โอ้โห โอ้โห เล็งยากเนี่ย เวทมนต์แม่งไปช้าชิบเป่งเลย โอ้ย นิดเดียว โอ้โห เฉียด โอ้โห อ่ะ เราเล็งดีๆดีกว่า ประมาณเนี้ย โอ้โห ก่อนอีกแล้ว เอ้ย พลังหมดเฉยเลย อ่า โดนแล้วหนึ่ง อ่า ครบครับผม ไปไหนต่ออ่ะ อ่า มีเป้าเหรอ เอ้า ทำไมมันตึงอ่ะ มันมีกล่องให้เก็บกล่องเหรอ อ๋อ เอ้า มันมีป้ายบอกอยู่นี่ เอ่อ เหมือนจะเป็นรหัสนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ ต้องปาตามนี้ใช่ป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ทำถูกละ ต่อไป ต่อไป มาเลย ต่อไปมีอะไร ทำไมระแวงจังเลยวะ เหมือนจะมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า สัตว์ร้ายอะ เหมือนจะมีตัวอะไรอยู่โผล่มาเนี่ย อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ย เหมือนจะเป็นกับดักนะฮะ เฮ้ย เออ เดี๋ยวไปนี่เหรอ อ้าว นี่ อุ๊ย ตก โอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ตกมาเอาเงินด้วย โอ้โห เออ เออ ขึ้นครับ ขึ้น ขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นตรงไหนเนี่ย เอา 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 ขึ้นตรงไหนเนี่ย เอ้า มีบันไดนี่หว่า กูก็โง่โง่ตั้งนาน อ่าปีนบันไดขึ้นไปใหม่นะครับเมื่อกี้เราตกใช่ไหม เออชึบอ่าปาใหม่ ก็ ชึบ เมื่อกี้เราตกเราจะไม่ตกเป็นรอบที่สองครับ เราจะไม่ตกครับ ยังไงต่อ ชึบ ตรงไหนหมดยัง อ่า น่าจะผ่านแล้วครับ อะไรอะแค่นี้เหรอ ง่ายมาก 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 อะไร ฮะ
Hmm.
อะไรอะ แค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอครับ มีแค่นี้เหรอครับศาสตราจารย์
Hmm.
ศาสตราจารย์ให้เรียนแค่นี้เหรอ หืม อืม
Hmm.
มันบอกยังไม่หมดแค่นี้หรือเปล่า
Hmm.
เออ
Hmm.
เหมือนมันจะให้เราทำอะไรนะ อะไรก็ มีตู้มีกระจกทำไมอ่ะ
Hmm.
เหมือนให้เราใช้เวทมนต์ต่อสู้ สู้กับใครอ่ะ สู้กับใครครับสู้กับใคร
Hmm.
ขอให้โชคดี อีกแล้วครับ สเต็ปเดิม อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ นี่ตัวอะไรเนี่ย และนี่อะไรอ่ะ โอ้กูตกใจ โอ้ยไปตรงนี้ดีกว่า นั่นไง เฮ้ยทางตันอีก เวรแล้วเอ้ยวิ่งเร็วจัง เวรแล้วเวรแล้ว เวรแล้วเราต้องหลบครับชึบ โอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกโอ้ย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  อืมอะไรวะหัวหลุดมันยังเดินได้อยู่เนี่ย เกินไปเกินไป เกินไป โอ้โหยังหลบได้อีก เก่งกว่าเราอ่ะ แขน โอ้โหตายยากนะพวกมึงอ่ะ อะไรวะ เสียงอะไรวะ เอ้ย แมงมุมหมอ มาดิครับ โอ้โหแมงมุมแม่งตายง่ายวะ ง่ายกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นี่ เออเออเออเอ้ยผมตัวอะไรวะ พลังหมดชิบเป่งแล้ว เอาพลังหมด นี่ พลังหมดแล้วไง พลังหมดแล้วไง และไอ้น้ำตรงกลางนี่คืออะไรเลือดเหรอ ตกไป หมุนทำไม หมุนทำไม คืออะไรวะ อ๋อ น้ำยาเพิ่มพลังนี่เอง อ๋อ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็จะเพิ่มพลังได้เรื่อยๆ นี่นี่ เฮ้ย มีธนูด้วยวะ โอ้ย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  หลบซ้าย หลบขวา หลบซ้าย หลบขวา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย โอ้ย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 อุ้ย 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 เอ้า อุ้ย ได้เกิดใหม่ด้วยวะ โอ้มึงก็ให้กูตั้งหลักก่อนพวก ให้กูตั้งหลักก่อนพวก ให้กูตั้งหลักก่อนพวก โอ้โห อุ้ย อะไร อะไร โอ้โห เป็นแค่กระดูก มันก็ยังขยับได้นะ อืม โอ้ยไปหาที่หลบใหม่ดีกว่าครับ อันตรายครับตรงนี้ โอ้โห อะไรวะ หมดยัง ไปตรงไหนต่ออ่ะ อ๋อ น่าจะหมดแล้วครับ กำลังมันเลย เออ
Hmm. Hmm. Hmm.
สบายมากครับอาจารย์ นิ่ม คนนิ่มๆเลยครับผม แค่โดนสะกิดไปรอบหนึ่งฮะ อ่า ต่อไปไปห้อง ห้องอะไรอะ ห้องยาเหรอ ห้องยาเลย ห้องผสมยาอย่างเงี้ยเหรอ ไปตรงไหนอะ ไปตรงนี้เหรอ